จบเองหรือเปล่า
เออ เออ
คอนเทนต์ไหม
เออ
ดูเป็นหรือเปล่าเก่งจริงเปล่า
อืม
บอกว่าเอาที่พี่สบายใจเลยครับพี่แล้วแต่พี่จะคิดเลยครับผมไม่ต้องถามหรอกพ่อแดงอะพี่ถ้าผมมีตังค์เป็นล้านอะหิ้วมาสักกระสอบหนึ่งผมก็ซื้อ
โอ้โห
ผมบู๊หมดอะพี่ตังค์ถ้าผมมีอะบู๊แหลกเลยพี่แต่เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะยกชุดไปประมาณแสนกว่าบาทใครอะเอาเด็กมาทำไมอะ
เออ อืม เออ เออ
น่าเชื่อถือดูเป็นเหรอเก่งเหรอ
เออ เออ
ไว้ใจได้เหรอตัดสินพระกูมาแพ้ทำไงอะคนก็เลยเคยเตือนผมมาหลายครั้งแล้วแบบเป็นหัวหน้าโต๊ะพี่เตือนมาว่าสมาคมเขาพูดมาอย่างนี้นะเฮ้ยให้เด็กเขาไปยังไง
เออ อืม เออ
ถ้าคนรู้ว่าผมเล่นพ่อแดงแล้วผมมาตรฐานขนาดไหนเขาจะไม่มีใครพูดเลยนะ
คือคือพอเรารู้จักกับคนหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเวลาเราเจออะไรเราก็อาจจะโทรถามส่งรูปให้ดูอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ครับพี่ตั้ม ใช่ครับพี่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับพี่ตั้ม
ก็เดินพันทิปไปร้านนั้นไปร้านนี้คุณมองแล้วเอ๊ะเด็กคนนี้มันเดินเอาคอนเทนต์หรือว่ามันเดินขายพระจริงจังวะเออคงจะตอบอย่างนี้ว่าไง
ถ้าคนถามบางทีว่าใน TikTok เขาจะถามว่าตาเดียวหรือเปล่าจบเองหรือเปล่า
เออ เออ
คอนเทนต์ไหม
เออ
ดูเป็นหรือเปล่าเก่งจริงเปล่า
อืม
บอกว่าเอาที่พี่สบายใจเลยครับพี่แล้วแต่พี่จะคิดเลยครับผมเพราะว่าถ้าคนรู้จริงเนี่ยเขาจะไม่ถามงี้พี่ถ้าคนรู้จริงว่าผมเป็นคนยังไงอ่ะ
เออ เออ เออ
เขาจะรู้เลยว่าเก่งจริงของจริงซื้อจริง
เฮ้ย เออ
ไม่ต้องถามหรอกพ่อแดงอะพี่ถ้าผมมีตังค์เป็นล้านอะหิ้วมาสักกระสอบหนึ่งผมก็ซื้อ
โอ้โหเออชอบอ่ะ
ผมบู๊หมดอะพี่ตังค์ถ้าผมมีอะบู๊แหลกเลยพี่
เออ อืม พ่อแดงนี่ดูตาเดียวได้เลยเหรอ
ตาเดียวจบพี่
จบตัวเองได้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
รู้จักทุกรุ่นเลยเหรอ
รู้จักทุกรุ่นเลยครับพี่
รุ่นนิยมรุ่นอะไร
ก็จะเป็นรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสาม
อืม อืม อืม
จริงๆพ่อแดงเนี่ยนิยมทุกรุ่นเลยครับพี่ตั้ม
ครับอืมอืมอืม
เอาที่ทันพ่อแดงเนี่ยจะนิยมทุกรุ่นเลยครับพี่
อ่า
ครับผม
แล้วเอ่อพิมพ์คุกเข่าป่ะ
คุกเข่าคุกเข่าจะเป็นพระที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเบสิกของพ่อแดง
ใช่ไหม รุ่นสุดท้ายของพ่อแดงใช่ไหม
ใช่ครับพี่แล้วจะดูง่ายสุด
อ่าก็ก็ซื้อง่ายขายคล่องเนาะก็เป็นเป็นถือว่าราคาไม่ได้ไม่ได้แพงมาก
ครับผม ใช่ใช่ครับพี่ ไม่แรงมากแต่ตอนนี้พระเริ่มขึ้นแล้วครับพี่เพราะว่าที่วัดหมดแล้ว
อ่า พระขึ้นเพราะคุณหรือเปล่า
ไม่ไม่น่าเกี่ยวพี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่คนกันเอง
อ้าว ไม่กระแสคุณกำลังโด่งดังแล้วตอนนี้คุณเล่นพ่อแดงด้วยเออพอเห็นคุณเล่นเขาเล่นตามไง
อาจจะอาจอาจจะด้วยมั้งครับพี่ เขาบอก อ่าเขาก็เล่นตามแล้วก็เอามาสักเอามาขายเหมือนกันแล้วก็มาอัดแล้วก็กำไรโอ้
<laughs>
จกเลยทีนี้
เออเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ
ใช่ครับพี่
ดาบสองคมเหมือนกันนะ
เราเล่นเขาเล่นตามเขาก็เอามาอัดเรา
เออเออ
เห็นว่าคุณซื้อตอนนี้ผมซื้อตังค์จนพระหมดจนตังค์หมดแล้วพี่พระตอนนี้ผมอยู่กับพระหมดเลยแต่เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะยกชุดไปประมาณแสนกว่าบาท
เออ เออ
ก็บวกกำไรไปไม่กี่ตังค์นะพี่แต่ก็เราด้วยความว่าเราเอาตังค์มาหมุนดีกว่า
อืม
ใช่ครับพี่ตั้ม
เท่าที่พี่คุยมานะคุณพี่พี่มีความรู้สึกว่า คุณแบบโตเกินตัว
ครับพี่ตั้ม
คำพูดคำจาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะมันดูมันดูเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างแบบโชคโชนอ่ะ
ครับผม ครับพี่ตั้ม
เฮ้ยแต่มันมีความมันมีความน่ารักมากนะพี่พี่ไม่ได้บอกมันไม่ดีมันดีมากนะ
ครับพี่ตั้ม ครับพี่
มันก็เลยทำให้เนี่ยมันเป็นเหมือนคอนเทนต์น่ะเพราะพี่ติดตามคุณไงพี่ก็จะเห็นว่าเฮ้ย เซียนเด็กคนนี้แม่งต่อรองเว้ยเวลาต่อรองกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเอ้ยมันน่ารักแล้วมันคำพูดคำจามันเหมือนคนที่แบบค่อนข้างแบบ เจนจัดในวงการนี้มากเออทำไมเราถึงกล้าแบบต่อรองกล้าซื้อกล้าขายอะไรขนาดนั้นอ่ะอืม
อืมถ้าเกิดว่าสมมุติพระห้าพันเนี่ยอย่างสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าพระขายประมาณสี่สิบ
ครับ
เขาเปิดเกินมาเผื่อให้เราต่อ
อ่า
ผมรู้เอาจริงนะพี่ตั้มผมรู้ทุนทุกคนนะเวลาต่อพระ
เอาไปลงทุนก็ได้ไงอ่ะ
ผมอ่านรู้ทุนหมดนะ
เออ
สมมติพระเปิดสามห้า
เออ
พี่ยี่สิบห้าแล้วกันเขาบอกน้องพี่ขอสามสามทุนสามสิบ
อืม
เขาบอกเออมึงรู้ได้ไงวะ
เออ
บอกไม่ต้องหรอกพี่ผมรู้ผมอ่านทุนทุกคนออกหมดอะ
เออ
แล้วส่วนใหญ่ผมจะอ่านตรงหมดเลยนะพี่ว่าทุนทุนเท่าไหร่
สูตรนี้ใครใครสอนมา
ไม่ไม่รู้อะพี่ผมมีไม่รู้มันมายังไงผมว่า
เออเออ
บอกพี่เท่านี้แล้วกันเขาบอกว่าคุณเอาเท่านี้แล้วกัน
อืม อืม
พี่ทุนเท่านี้ใช่ไหมเขาบอกเออรู้ไงก็เปิดทุนให้ดูตรงเป๊ะทุกคนเลยพี่
อืม เออเออเออ
ผมก็งงอ่านทุนคนออกได้ไงวะ
เออ
หลังๆผมก็เลยเริ่มซื้อพระถูกลงเรื่อยๆแล้วพี่กดกดยับเลยอะพี่
<laughs> เอาไปกดอย่างนี้ก็ซื้อถูกขายแพงอะดิ
ไม่แพงหรอกพี่ลูกค้าน่ะจะซื้อผมถูกเอา
ทำไมอะ
ไม่รู้ลูกค้านะพี่แต่บางคนถ้าลูกค้าดีๆเนี่ยจะซื้อซื้อแพงเลยพี่
อืมอืม
แต่ถ้าบางคนเนี่ยพระพระสวยผมซื้อซื้อบูซื้อบูนะพี่
อืมอืม
ซื้อแบบแพงเลยอะกระโดดเลยพี่พระห้าสิบซื้อหมื่นหนึ่งเลยพี่ถ้าพระสวยๆจริงๆอะ
อืมอืม
ประมาณนี้ครับพี่ดำ
ต่อรองกับใครปะทะใครแล้วรู้สึกว่าใจมันหวิวที่สุดรู้สึกแบบตื่นเต้นที่สุด จากที่แบบผ่านมาเนี่ยเราไปปะทะกับใครแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเซียนคนนี้แม่งยอดเซียนว่ะเซียนคนนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยตื่นเต้นจริงๆเอาเขาไม่ลงอะไรเงี้ยเออเออมีไหม
เอาแบบตื่นเต้นเลยพี่
เออเออเออ
มันก็มี ถ้าถามว่าเคยเจอเซียนคนไหนที่ผมซื้อพระบ้างก็จะมีพี่เอลำปางแต่คนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยหวิวแต่คนนี้ใจดีพี่เอลำปางใจดี
ครับ เออ อืม
พี่เอลำปางจะเป็นคนที่แบบประเภทแบบรักน้อง
อืม
พี่เอลำปางนี่อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจพี่เอนะถ้าพี่เอดูนะเป็นคนบอกเลยว่าเป็นคนรักน้อง
ครับ อืม
ชอบเหมือนแบบชอบแบบเขาเรียกอะไรพี่เมตตาเด็กอะ
อืมอืม
มีเขาวันนั้นผมไปร้านเขากลับจากงานที่สิงห์บุรีพี่เอถามว่าอ่ะเดี๋ยวพี่เอาพระพ่อแดงมาแบ่งเขาจะมีเก็บไว้กล่องหนึ่ง
อืม ครับ
มีประมาณแปดเหรียญครับพี่
อืม
หยิบมาสองเหรียญพี่เอถามขายได้เท่าไหร่
อืม
ส่วนใหญ่เซียนยังไม่ถามนะพี่ผมจะต้องเป็นคนถามว่าพี่เอาเท่าไหร่ครับ
อืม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 
เขาจะเปิดราคามาแต่พี่เอถามว่าขายได้เท่าไหร่
เออ
ผมบอกขายอยู่ประมาณยี่สิบห้าสามสิบครับพี่เอายี่สิบ
เออ
เผื่อช่องห้าร้อยพันหนึ่งพี่เอเป็นคนอย่างนี้พี่
เออ เออ
พี่เอจะแบ่งถ้าเป็นคนอื่นนะไม่ค่อยแบ่ง
อืมอืมอืม
ถามว่าแบ่งไหมก็แบ่งเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกผมมันก็จะถามว่า ขายได้เท่าไหร่ จะไม่ถามว่าซื้อเท่าไหร่แต่จะถามเลยว่าคุณน่ะขายได้เท่าไหร่
เออ อืม เพื่อให้น้องไม่ทำกินไงจะได้รู้เออเออ
ใช่ครับพี่ เขาจะเป็นคนอย่างนี้ครับพี่เอเป็นคนน่ารักมากพี่เอ
อืมอืม เออ
ส่วนเซียนหวิวหวิวผมถามว่าเคยเจอไหมไม่เคยเจอครับพี่ส่วนใหญ่จะแบ่งหมดนะครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่า
อ๋อแบบ
เอาเราไปเจอเซียนมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเราไปเจอรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องไปซื้อขายกับเขาอะ
ป่ายับ
เออเฮ้ยจริงเหรอซื้อขายพระกระป่ายับเลยเหรอ
ยับ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อผมเอาพระไปขายป่ายับ
<laughs>
ผมไปนั่งจุดที่
เออเออเออ
นี่ป่ายับแล้วเนี่ย
เออ
เข้ามานั่งได้ไงน้องชายพ่อผมเขา เออเป็นลูกน้องป่ายับอยู่
ครับ
เขาอาเขาก็ฝากป่ายับครับผมฝากหลานด้วยนะครับอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
วันนั้นพ่อผมก็เอาพระเป็นวัดรังสีของลุงเนี่ยนะครับพี่
อืม อืม
วัดรังสีเนื้อดำปิดทองไม่มีไม่เหลือแล้วพี่ลงชาติเหลือนิดเดียวเอาไว้ป่ายับป่ายับซื้อสามหมื่น
อืม
ป่ายับบอกสี่หมื่นแล้วพ่อผมขอหกหมื่นห้าบอกว่าเดี๋ยวตังเข้าบัญชีให้ผมได้เป็นทุนเล่นพระต่อ
เออ
ป่ายับก็ให้นะ
ว้าวเออเออ
ผมเหมือนป่าเขา พยายามจะสนับสนุนผมนะพี่
เอ็นดู ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ หวิวว่าวันนั้นก็นั่งเงียบๆเลย หงอยเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงการที่ไปเจอประมุขวงการพระเป็นไงเออตื่นเต้นเป็นไง
ตื่นเต้นนะพี่ ตื่นเต้นว่าแบบแต่ก่อนผมขึ้นพันทิปครั้งแรกอะพี่
เออ
เวลาพ่อผมเอาโทรศัพท์ไปทำในพันทิปเนี่ย
อืม
ผมก็จะชอบลงไปข้างล่างแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักใครจะรู้จักแต่ อาวิโรจน์พรหมบัญชร
อืม
อันนี้ก็อาจารย์ผมอีกคนนึงเลย
อืมอืม
ก็ลงไปพ่อก็จะผมไม่ค่อยกล้าเดินพี่เพราะว่าเซียนตอนนั้นทุกถ้าคนเล่นพระใหม่ๆเนี่ยคุณจะเดินพันทิปเนี่ยคุณจะเข้าใจอารมณ์ผมเลย
ถูก
ว่าแบบน่ากลัวเซียนมันจะหลอกกินตับไหมวะ
เออ เออเออ
คือมันไม่เชิงว่าอารมณ์กินตับอะไร
ครับ
มันจะเชิงอารมณ์เหมือนแบบ เขาเรียกยังไงเหมือนคุณไปเจออีกโลกหนึ่งอะ
เข้าใจ
ความขรึมของเซียนพระอะพี่
บางคนเขาก็จะ
แล้วหน้าแต่ละคนก็ดุจัดเลยพี่เป็นเด็กๆบางคนก็ต้องกลัวพี่
เออ
บางคนแค่แบบเป็นคนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยังพี่บางทีแก่กว่ายังไม่กล้าเดินเข้าไปตู้ใครเลยนะพี่
เออเออ เออเออเออ
ผมก็เลยมีอารมณ์อย่างนั้นก็เลยพ่อพ่อพาไปเดินหน่อยพ่อบอกว่าไปเดินเลย
อืม
ไม่เอาพ่อกลัว
เออ
ก็เดินหลังจากนั้นก็เดินไปเริ่มสนิท ก็พ่อผมลงไปเดินพระนะก็ลงไปเดินดูเลยครับพี่ลงไปเดิน
อืม อืม
เริ่มสนิทหลายๆคนแล้วครับพี่เริ่มสนิทจนวันนั้นพ่อพาเขาไปปล่อยปลานั่นนะครับพี่
ครับ เออเออ
โอ้หงอยเลยโอ้ โอ้นั่งอยู่หน้านายกสมาคมพระเครื่อง
<laughs> เออเออ
กูเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
เออ
วันนั้นก็เดินปล่อยหลายเจ้ามากพี่ป่ายับเนี่ยเขาจะชอบลงไปอยู่รีสอร์ทผม
อืม
ที่รีสอร์ทของอาผมที่เพชรบุรีครับพี่
เออ
ลงไปกับพวกอาไข่มาริวาน่าครับพี่
ครับ
ก็วันนั้นก็รดน้ำมือป่ายับกับอาไข่
เออ
ก็เข้าไปไหว้ป่ายับอะไรเงี้ยพี่แบบ
เออ
ฝากตัวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดก่อนหรือเกิดหลังจากนั้นนะครับพี่
อืมอืมอืม
แล้วก็พอ อาวันนั้นเดินผ่านสมาคม
อืม
อาผมเดินออกมาตอนนั้นพอดีก็พาไปฝากพี่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ฝากเลย
อืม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  อืม
ก็เลยป่ายับก็น่าจะรู้จักผมแล้วครับตอนนี้ก็เลยรู้จักคนในกวนป่ายับเยอะขึ้นครับพี่
อืมอืม อ่า
อาแบงค์เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับครับครับ
ประมาณนี้ครับพี่ตั้ม
พอเห็นป่ายับอ่ะเห็นบารมีท่านเห็นสิ่งที่เอ่อคนเล่นพระให้ให้ความเคารพท่านอะไรเงี้ยเออพอน้องคุณไปเห็นด้วยด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเองอะเรารู้สึกยังไง
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับพี่ในครั้งนั้นที่ได้เจอป่ายับเป็นครั้งแรกเลย
อืม อืม
ก็ อืมอะไรวะเนี่ยมันนั่งตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อืม
แบบน้อยคนนะพี่ที่แบบจะได้แบบเข้าไปนั่งกับป่ายับอย่างนั้นนะครับพี่
อืมอืม
ก็เลย
มีมีแวบเข้ามาในใจไหมว่าโตขึ้นจะเป็นแบบนี้มีไหม
มันผมว่ามันแล้วแต่คนนะพี่
อืมอืม
ถ้าสักวันหนึ่งถ้าแบบ โอ้ยังรุ่นผมก็อีกนานนะพี่กว่าจะได้เป็นถ้าสมมติถ้ามีบุญจริงๆนะพี่ถ้าผมได้เป็นนะผมจะแบบ
อ่า อืม
โอ้โห มาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย
เออ
มันก็แล้วแต่คนนะพี่ถ้าแบบ
เออเออ
ผมของเดียวอะผมไม่คิดอะไรเลยพี่นายกสมาคมให้ใครเป็นไปก็ได้พี่
อืม อืม
ถ้าเป็นถ้าสมมุติผมได้เป็นก็คงอีกน่าจะหลายคนนะพี่
อืมอืม
กว่าจะได้เป็นนายกสมาคม
อืมอืมอืม
คงอีกสองสามช่วงคนนะพี่
เออเออเออ
ผมก็ขอให้อย่างเดียวว่าตอนเนี้ยผม อยู่ในเป็นพวกแบบพวกพี่ๆทางเพชรบุรีเขาจะดึงผมไปเป็นกรรมการครับพี่แต่คนละทีมนะพี่จะมีถ้าเป็นพ่อแดงโต๊ะสมาคมจะเป็นพี่เบนซ์อัศวิน
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นพวกแบบสนามล่างๆก็จะเป็นพวกพี่โยปักทะเลอันนั้นก็พวกคนในเพชรเหมือนกันนะพี่เขาจะดึงเข้าไปอย่างนั้นแต่วันนั้นเข้าไปเป็นพ่อแดงที่งานสามพราน
อืม อืมอืม อืม
เออสามพวกเขาพี่ต้องเข้าใจว่าพ่อแดงเนี่ยหนึ่งอะทำผิวเยอะ
ครับ
ทำผิวเยอะแล้วบิ้วเยอะ
อืม
คนเลยจะคนในโต๊ะเนี่ยเลยจะเคร่งมาก
อืม
จะเครียดมากแบบต้องเขาเขาจะเป็นแบบ
อืม
เข้มมากอะพี่
อืม
ผมเลยแบบ คนก็เลยเคยเตือนผมมาหลายครั้งแล้วแบบเป็นหัวหน้าโต๊ะพี่เตือนมาว่าสมาคมเขา
อืม
พูดมาอย่างนี้นะเฮ้ยให้เด็กเขาไปยังไง
เออ
ถ้าคนรู้ว่าผมเล่นพ่อแดงแล้วผมมาตรฐานขนาดไหนเขาจะไม่มีใครพูดเลยนะ
อื
แต่คนในสมาคมคนนั้นเขาคงยังไม่เห็นนะพี่ว่า
ม อืม
ผมเล่นแบบไหน
อืม
ผมแยกได้นะพี่ว่าพระใหม่ไม่ใหม่อะ
อืม
เดิมไม่เดิมสวยไม่สวย
ทำทำผิวไม่ทำผิวรู้หมด
รู้หมดพี่
แยกได้
แยกได้ครับพี่
เออนี่เป็นสิ่งที่พี่กำลังจะถามเลยนะคือมันก็ปฏิเสธไม่ได้น้องคุณว่านะวันนี้เราอายุแค่สิบสามปีถูกไหมเราเล่นพาร์ทจริงๆจังๆก็
ครับพี่นำ
เริ่มสิบเอ็ด สิบเอ็ดปี
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้ครับพี่
เออประมาณสิบสองมันก็ปีสองปีถูกไหมทีเนี้ยด้วยด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เราดูเป็นเด็ก
ใช่ประมาณปีสองปีครับผม บางคนที่เขาไม่เคยเล่นพระใช่ครับพี่บางคนที่เขาไม่ได้เล่นพระเขาแค่มีพระเก็บไว้เขาอ่ะ
คนเขาไม่เชื่อถือ เออ
เอามาส่ง
เออ
ใครอะเอาเด็กมาทำไมอะ
เออ
น่าเชื่อถือดูเป็นเหรอเก่งเหรอ
เออ เออ
ไว้ใจได้เหรอตัดสินพระกูมาแพ้ทำไงอะ
เออ เออเราจะตอบเขายังไง
บอกอ๋อไม่เป็นไรครับพี่ก็พี่ก็ ลองดูผมไปสักระยะหนึ่งก็ได้พี่ถ้าพี่ไม่เชื่อใจผม
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะรู้เองว่าผมเป็นคนยังไง
อืม
ผมเก่งจริงไหม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วอย่างคนที่ชอบถามว่าซื้อจริงเปล่า
อืม
โม้เปล่าดูเป็นเปล่า
อืม
ผมก็บอกเลยพี่ส่งมาขายผมดิ
เออ
โอ้พี่รู้ผมซื้อจริงไม่จริงเพราะว่าแดงอะ
เออ เออ
พระบางอย่างผมก็ซื้อนะพี่ปูหลิวก็ซื้อนะ
เออ
ผมซื้อทุกอย่างเลยพี่ที่เป็นเหรียญ
เออเออเออ
ดูเป็นซื้อหมดครับพี่ตั้มใช่ครับพี่
อืมอืม ตอนนี้เรียกว่าถ้ามีพาร์ทส่งไปเนี่ยถ้าถ้าดูแล้วดีเนี่ยซื้อเลย
ใช่ครับพี่ถ้าขายได้นะผมผมซื้อเลยครับพี่ตั้มถ้าเป็นแบบทางของผมขายได้ก็ซื้อเลยครับพี่
เออ เออ เออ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 แล้ววันเนี้ยรู้ได้ยังไงว่าพระที่เราซื้อมาองค์นี้ขายได้องค์นี้คือพอเราเหมือน จากหลายๆคลิปที่ดูอะเนาะจากหลายๆคลิปที่ดูพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ย การที่ไปต่อรองการที่ไปซื้ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่แม่นราคาประมาณนึงเลยนะ
ใช่ครับพี่ตั้ม
ถึงจะกล้าซื้อกล้าขายได้เออเออเออเราเราวันเนี้ยคิดว่าเราแม่นราคาขนาดไหนคิดว่าเรารู้ราคากลไกการตลาดของพระแต่ละสายที่เราเล่นขนาดไหน
ต้องแม่นแม่นแม่นเลยนะครับพี่ ก็มันไม่ถามว่าถ้าถามว่าเก่งถ้าถามว่าผมเก่งไหมถามว่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมแบบ เก่งเพราะว่าบางคนเนี่ยพี่ผมต้องบอกกันว่าเก่งแล้วลำพอง
อืม
เก่งแล้วคิดว่าตัวเองแม่งแจ๋วแม่งสุดยอด
เออ
กูคือที่หนึ่ง
อืม
ชอบคิดอย่างนี้บางคนนะเด็กนะพี่นะแต่น้องผมผมสอนดีนะ
อืมอืม อืม
บางทีน้องผมไม่ค่อยตรงเวลาผมก็จะบอกเลย น้องเฮ้ยมึง นัดเป็นนัดดิ
อืม
อะไรเงี้ยว่า น้องผมผมจะสอนเลยพี่
อืม
มันจะมีอยู่สองคนจะมีที่ออกช่องพี่แจ็คคนหนึ่งชื่อออโต้ตัวเล็กๆอะพี่
อืมอืม
แล้วก็มีคนหนึ่งเล่นเครื่องรางอันนั้นก็น้องเซียนแต่เขาก็
อืม
เล่นแบบออกลูกย่อยประมาณนี้พี่แล้วมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
อืมอืมอืม อืม
อันนั้นเลิกคบไปแล้วพี่
เออ
นิสัยไม่ค่อยดีเหลี่ยมเยอะเกิน
<laughs> เหลี่ยมยังไง
โอ้โหมัน
เหลี่ยมเวลาซื้อพระกับเราอะไรเงี้ยเหรอเอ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 อ
ใช่ครับพี่แล้วคำพูดคำจาไม่ค่อยดี
เออ
ใช่ครับตั้มผมเลยไม่ค่อยอยากคุยด้วย
อืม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 
อืมครับพี่ แต่เจอหน้าก็คุยกันบ้างครับพี่เจอหน้าก็คุยกันบ้างเพราะว่าเล่นพระต้องมีเพื่อนฝูงครับพี่
เออเออ เออ เออ
ใช่ครับพี่ก็
ถูกต้อง
ผมก็เลยแบบถามว่าแบบผมเก่งไหมเหรอ ไม่ ห้าสิบ
อืม
ยังไม่ถึงคุณยังผมยังไม่คิดผมจะคิดว่าผมเก่งในต่อเมื่อผมได้เป็นกรรมการโต๊ะหลวงพ่อนั้นๆพี่
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าผมเก่งแล้ว
คือณวันเนี้ย สิ่งที่มันเป็นปัญหาและสิ่งที่หลายๆคนเขาพูดกันก็คือเรื่องนี้
ใช่ครับพี่เรื่อง
เรื่องของกรรมการตัดสินในแต่ละโต๊ะ
ใช่ครับพี่แล้วว่ามันเป็นงานสมาคมใช่ครับพี่เป็นงานใหญ่
เออเพราะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่คัดเลือกเข้ามาจะให้ถูกใจคนพี่ว่าก็ยากนะนะทุกวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นกรรมการเนี่ยก็ต้องชัดเจนจริงๆในในในทุกๆด้านในทุกๆด้านนะในทุกๆด้านพี่
ยากครับพี่ตั้ม ใช่ครับพี่
พี่ก็ยังรู้สึกว่าจากที่ได้คุยจากที่ได้เห็นนะ
ครับพี่ตั้ม
คุณเป็นคนมีความสามารถ
ครับพี่
แต่มันก็ต้องรอเวลา
ใช่ต้องรอเวลาให้คนเห็นเยอะๆครับพี่
ถูกไหมเออมันต้องรอเวลาทีเนี้ยพอเราเป็นเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยมันง่ายมากเลยนะ คุณกับการที่จะโดนคนนั้นหลอกคนนี้หลอกคนนั้นพาไปคนนี้จูงไป
โดนคนนั้นหลอกโดน ใช่ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เอออย่างอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้ปรามาส
ใช่ครับพี่ไม่เป็นไรพี่
แต่มันเป็นแต่มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยเออมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับน้องหรือเปล่าวะเออเออยังไงยังไง
ใช่ใช่มีมีมีครับพี่ เออผมคิดว่าเนี่ยหนึ่งเขาบอกอะไรนะบนมันทิพย์จะเป็นเซียน
อืม
อ่าคน หนึ่งอะผมคิดเลย บนนี้ไม่มีแต่พระแท้ไม่ขายพระแท้กัน
อืม อืม
พูดกับใจตัวเองตอนนั้น
อืม
เดินซื้อตู้ไหนเขามีแต่คนแบ่ง
อ่า
คงคิดว่าแบบเอ้ยเออคงแบบ คงขายพระแท้กันอะ
อืมอืมอืม
จนเดินไปอยู่ตู้หนึ่ง
ตรงนั้นเป็นแผงจรหรือเปล่า
ไม่ไม่จอนไม่จอนไม่อยู่ตู้เลย
เออเหรอเออเออเออ
ก็ไปซื้อมาไม่ขอเอ่ยชื่องั้นเป็นใคร
อืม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 
ก็ซื้อมาเกทั้งตู้เลยเป็นพระเกทั้งตู้เลยแต่อาศัยว่าผมดูไม่เป็น
อืม อืม
เป็นสมเด็จหลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบไพ่ตอง
เออ เออ
เอาสามพัน
เออ
พระเนี่ยตอนเนี้ยผมว่าไพ่ตองเนี่ยคนเป็นเซียนอะสายตรงอะไรหลายคนรู้นะว่าพระเล่นเท่าไหร่
อืม
หลักหมื่นอะบางองค์บางคนสวยๆจริงผมว่า
อืม อืม
ถ้าคนชอบยิงบู๊หลายแสนนะ
เออเออเออ
ซื้อพันห้า
อื
อืม
ม
ลงมา ลุงบอก เก๊
เออ
พี่ผมโทรมาบอกคุณใช่เหรอ
เออ
บอกไม่รู้พี่ผมดูไม่เป็นเขาบอกมันเก๊คุณ
เออ
อืมก็เอาไปคืนตอนนั้นด้วยความว่าเรายังไม่เป็นไงพี่แล้วก็
อืมอืมอืม
มันคืนได้พี่บนพันทิปตอนนั้นด้วยความว่าถ้าแบบเอ้าเป็นเซียนจริงเปล่าคุณคืนได้ไงอ่ะ
อ่า อืมอืม
พี่เข้าใจผมก่อนตอนนั้นผมยัง ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีวิชาขนาดนี้พี่ที่แบบจะดูเป็นอะไรขนาดนั้นครับ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าเขาคืนได้อะไรเงี้ยเขาก็
อืม
หักสามสิบอะไรเงี้ยพี่
อืม
ใช่ครับพี่ตั้ม
เอ้ยแต่ถ้าพระเก๊เขาคืนเต็มนี่
เขาก็หักให้ผมก็ให้เขาหักไปพี่ดีกว่า
หักทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาพี่
อ๋อเขายืนยันว่าไม่เก๊
อืมก็อย่างนั้นผมก็เออแล้วแต่แล้วแต่ลุงแล้วกัน
อืม
ครับพี่อะไรอย่างนั้น
ก็
ผมก็เลยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วตู้นี้ขายเก๊
อ่า
ผมก็เลยออกจากตรงนั้นเลยไปอยู่ตรงอื่นหมดเลยครับ
อ่า
อยู่ตู้พี่แจ็คอยู่ตู้พี่กอบอยู่ตู้พี่เอี้ยง
อืม อืม
อยู่ตู้พี่นัทอยู่ตู้พี่พ่อกลวยข้างล่างครับพี่
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนั้นครับพี่ก็จะอยู่แต่ซุ้มพวกนี้ครับพี่
อ่าอ่า
ได้วิชาดีครับ
ครับในขณะที่เด็กหลายๆคนในวัยเดียวกันเนี่ยวันนี้เขาวิ่งเล่น
ใช่ครับพี่เล่นเกม
วันนี้เขาเล่นเกมเป็นเด็กติดเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ย เออแต่ทำไม คุณไม่ไปเป็นแบบนั้นทำไมคุณถึงเลือกที่จะมาเดินเส้นทางเป็นเซียนพระ
ถามว่าผมเล่นเกมไหมก็เล่นนะพี่แต่
อืม
ส่วนใหญ่จะติดกับพระมากกว่า
อืม
จะติดอยู่กับพระนั่งดูว่าเขาลงขายอะไรกันใครส่งพระอะไรมาดูอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
ผมคิดว่าเล่นเกมแต่ก่อนผมก็เล่นเกมนะพี่ตั้มติดหนักมาก
ครับ อืม
ขโมยตังค์พ่อแม่ไป
เออ
ผมยังงงเลยกูทำไปได้ไงวะตอนนั้น
อืมอืมอืม
แล้วก็เราที่เราเห็นกันในข่าวเด็กโอ้แม่ไม่ให้ตังค์ก็ตีทุบตีแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
อย่างนั้นผมก็ ไม่ผมไม่ได้ออกลุกนั้นนะพี่ผมแบบ ย่าก็ขโมยแม่ก็ขโมยพ่อก็ขโมยผม
อืม
ผมคิดว่าเยอะเข้าไปตอนนั้นทำไมกูแย่จังวะ
เออ
ขโมยไปโอ้โหหลายหลายตังค์ครับพี่หลายพัน
เออเออเออ ครับ
เติมไปเติมไป
เพราะเราไม่ได้มีรายได้
ใช่ครับพี่ไม่ได้มีรายได้
แล้วเราก็ติดเกมแล้วก็ต้องหาตังค์ไปเออเออ
ใช่ครับพี่
เออ
ก็เลยเริ่ม คิดแล้ว พอเกมโดนแบนปุ๊บลบปุ๊บอ้าวไม่เล่น
อืม
สมัครเกมมาเล่นใหม่ ไม่ต้องเติมไม่เล่นอะไรเลย
อืม
เริ่มเบื่อเริ่มมาเล่นพระเนี่ยครับพี่แล้วก็สมัครเฟซแล้วก็ดูคนที่เล่นพระอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม อืมอืม
ก็เล่นเล่นไปก็ เริ่มติดพระแล้วครับพี่เกมก็เริ่มหลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วครับพี่ตั้ม
อืม ครับ
ใช่ครับพี่ก็ประมาณนี้ครับพี่
อืม
แต่ก่อนผมตอนนี้ผมก็ถามว่าผมติดอะไรบ้างก็พระกีฬาบาสอะไรพวกนี้ครับพี่
อ่า
บอลพวกนี้ครับพี่บอล
ครับผมวันนี้เนี่ย การเล่นพระของคุณเนี่ย สร้างรายได้ ยังไงบ้างในแต่ละเดือน
เอ่อประมาณอันนี้เดือนเดือนเดือนสิบ
อืม
เดือนเดือนแปดผมกำไรสี่หมื่น
ว้าว
เดือนเดือน
เดือนที่แปดของการเล่นพระ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่เดือนสิงหาเดือนสิงหา
อ๋อเดือนสิงหาที่ผ่านมาอ่า
สิงหาสิงหาก็ได้กำไรสี่หมื่นกว่า
โอ้โห
ผมก็เออก็หลังๆมันก็เดี๋ยวขึ้นผมว่ากำไรผมน่าจะขึ้นเกือบแสนแล้วพี่เพราะว่า
เออเออ
เออมันขึ้นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นนะพี่
อืม
เดือนแรกสองหมื่นเดือนแรกสามต่อมาสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
จนเดือนที่แล้วหกหมื่น มาเดือนเนี้ยผมกำลังจะขายพระไปชุดหนึ่งเนี่ย
อืม
แต่ไม่ขอบอกกำไรแล้วกันเดี๋ยวผมไปบอกพี่ตั้มแล้วกันว่าได้กำไรเท่าไหร่แต่ว่ากำไรก็เดือนนี้ก็น่าจะได้
ครับ เออเออ
เกือบเกือบเกือบแสนมั้งผมว่า
เฉลี่ยเฉลี่ยนะ
เดือนนี้นะถ้าผมคิดคำนวณไว้ไม่น่าผิดนะ
คือนับตั้งแต่วันที่เริ่มเล่นพันหนึ่งพันห้าสองพันสามพัน
ใช่ครับพี่
ณวันนี้ จะได้กำไรหลักแสนต่อเดือนละ
ใช่ครับพี่
แต่ว่ามันก็จะถัวเฉลี่ยไปแต่ละเดือนใช่ไหม
ก็ถัวเฉลี่ยไปครับค่าข้าวค่า
เออ
บางทีพ่อแม่ไม่มีตังค์ใช้ผมก็ให้ไปซื้อของอะไรเงี้ยครับพี่
เออเนี่ยอยากรู้คือนอกจากหาตังค์เลี้ยงตัวเองแล้วเนี่ย ให้พ่อแม่ด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่เพราะว่าพ่อผมเขาก็ ขายประกันแต่มันหาเคสขายไม่ค่อยได้ครับพี่
อืม
แกไม่ค่อยมีตังค์ใช้ก็ให้แกอะไรเงี้ยพี่
อืม
บางทีไปงานประกวดค่าน้ำมันถ้าเราไม่ออกให้เขาจะไปยังไงอ่าพ่อเอาไปพันหนึ่งเอาไปเติมน้ำมันอ่ะก็ไปงานประกวด
อืม อืม เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ประมาณเนี้ยครับพี่ตั้ม
อืมให้พ่อให้แม่เดือนเท่าไหร่
เดือนแล้วแต่เดือนครับพี่ลงเดือนก็สามพันสี่พันประมาณนี้ครับพี่
อื ม คือนอกจากเอามาใช้ตัวเองเอามาเป็นทุนในการที่ไปซื้อพระเพื่อจะต่อยอดอาชีพตัวเองแล้วเนี่ยก็แบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับพี่ ใช่ครับพี่
โอ้โหต้องบอกเลยนะเด็กและเยาวชนที่ดูเทปนี้ อี พี นี้อยู่นะผมไม่ได้เอาน้องคุณมาเพื่อคุยสนุกสนานอย่างเดียวนะพี่แบบอยากให้เห็นใช่อยากให้เห็นว่าเฮ้ยเด็กตัวแค่นี้คิดเองได้เด็กตัวแค่นี้หาตังค์เลี้ยงตัวเองได้เด็กตัวแค่นี้สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้มันอาจไม่ได้เป็นเงินจำนวนมาก
อยากมาเป็นแนวสอน คิดแนวคิด ใช่มันอาจไม่ได้แบบเป็นเดือนแบบหลายๆหมื่นเหมือนเขา
อืม อืมอืม
พ่อแม่คือขออย่างเดียวอะ
อืม
คุณให้พ่อแม่อะ
อืม
ผมบอกคำเดียวเลยนะคุณจะไม่มีคุณจะไม่เหลืออดเหลือใช้เลยพี่คุณจะแบบเหลือทั้งชีพอะพี่
อืมอืม ถูกต้อง
คือคุณแบบคุณเหลือกินเหลือใช้แน่นอนอะ
ถูก
ไม่มีอดให้พ่อแม่ครับพี่
ถูกพี่กำลังจะบอกอย่างนี้ เราให้พ่อแม่ไปเท่าไหร่นะมันจะคูณทวีกลับ
ใช่มันจะคูณเยอะกว่าเดิมพี่
เราดีกับพ่อแม่มากเท่าไหร่นะทุกอย่างมันก็จะตีกลับเป็นสิ่งดีๆให้กับเรา
ใช่ครับพี่
เราไหว้พระได้เราไปวัดนู้นวัดนี้เราไปที่นู่นที่นี่ได้เราช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ได้
ครับพี่ตั้ม ครับผม
เราก็ต้องไหว้พ่อไหว้แม่ได้
ใช่ครับพี่
เราต้องช่วยเหลือพ่อแม่ได้เราต้องเลี้ยงดูท่านได้น้องคุณพี่บอกเลยนะถ้าเป็นคนที่กตัญญูถ้าเป็นคนที่รักพ่อรักแม่ถ้าเป็นคนช่วยเหลือพ่อแม่นะ ไม่มีวันอดตายจริงๆอย่างที่น้องบอกสิ่งที่น้องเดินสิ่งที่น้องทำวันนี้พี่ชื่นชมมากๆพี่ชื่นชมมากๆนอกจากหาตังค์ให้ตัวเองนอกจากสร้างอาชีพให้ตัวเองตั้งแต่ในวัยเด็กแล้ววันนี้เรายังมีมี
ครับพี่
นิดหน่อยจุนเจือครอบครัวได้อีก
ใช่ใช่ครับพี่
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆอยากให้น้องเก็บอันนี้เอาไว้
ใช่ใช่ครับ
รู้ไหมครับ
ครับพี่ตั้ม
อ่าในสิ่งที่ที่พี่ตั้มปรารถนาดีแล้วเราอยากให้น้องทำแบบนี้ต่อไปยินดีสนับสนุน
ครับพี่ตั้ม
เต็มที่เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะวันที่พอเรารู้สึกว่าโอเคเราเลี้ยงดูตัวเองได้จากการขายพระละเราเลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวได้เราส่งเสริมพ่อแม่ได้เราสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้
ใช่ใช่ครับพี่เบาเบาได้อยู่
อ่าอ่าวันนี้พอเข้ามาอยู่ในวงการพระนี้เรียกว่าจริงจังแล้วล่ะ ความรู้สึกแตกต่างจากวันที่เรามองเข้ามาวันแรกไหมโหทำไมมันน่ากลัวจังเลยโหเสือสิงห์กระทิงแรด
ต่างกันเยอะเลยพี่ ต่างกันเยอะเลยครับพี่ตั้ม
เออ วันวันนี้เข้ามาเรารู้สึกยังไง
เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยเราสนุกอยู่กับการอยู่พระ
อืม
ผมเคยแบบโดดเรียนนะ
อืม
อืมกับแบบมันคือมันติดพระเกินนะครับพี่ตั้ม
เออเออ
ผมก็เออมันก็ต้องเรียนนะวะ
เออ
ก็ต้องคู่กันไป
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับพี่ก็ติดโอ้โห พระแบบมันมันคือมันมีความสุขอะครับพี่อยู่กับพี่ๆน้องๆอยู่กับพวกพวกฝูงๆครับพี่
อืมอืมอืม
ก็ผมว่านะหลังจากที่พี่ๆหลายคนลงคลิปผมไปเล่นพระ
อืม
มีเด็กเล่นพระเยอะขึ้นนะครับพี่ตั้มตามสนาม
อืม ถูก
ผมเห็นเยอะมากเลยนะครับพี่
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็น มือแบบเพิ่งหัดเล่น มีทักมาหาผมเยอะนะครับพี่ตั้มโอ้ผม
เออเออ
เอฟ ซี ครับพี่
เออ
บางคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมไม่รู้นะผู้ใหญ่หรือเด็กผมบอกไม่ต้องเรียกผมพี่ก็ได้เพราะบางคนผมไม่รู้เป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก
ครับ เออ
บางคนก็บอกผมสิบขวบเองครับผมสิบเอ็ดเองครับผมเก้าขวบเองครับอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ อืมอืม
ผมก็ยินดีสอนเขานะพี่พวกนี้
อืมอืมอืม
เอาคุณมาคุณก็อยากได้ของหลุดถูกไหมครับพี่ตั้ม
เออเออ
ทุกคนมาอยากได้ของหลุดหมดครับพี่สนามอย่างคุณเล่นมาอีสานคุณอาจจะเจอแบบ
อืม
พ่อคูณอ่ะรุ่นแรกอ่ะ
อืม
ขายได้หกหมื่นอ่ะคุณซื้อพันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็หวังอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแดง
อืม อืม
อาจจะเป็นพระแบบลึกลับที่ผมรู้ก็ได้ว่าเป็นที่ไหนเมตตาเด็กอย่าอัดเด็กเนื่องในฐานะผมเคยโดนมาก่อน
อืม เออ
ให้เด็กไปทำกินเป็นเซียนเอาคุณค่อยไปอัดเขานะครับพูดอันนี้พูดพูดเข้าเข้าหลายๆคนนะผมว่านะอันเนี้ย
เออ เออ เออเออเออ
ผมว่าเข้าหลายคนนะ
เออ
เพราะว่าผมก็เคยโดนอัดมาอยู่นะพี่พระขายห้าร้อยอ่ะอัดผมมาสามพันห้า
อ้าว วันนี้มาบอกว่าได้กำไรเดือนละหกหมื่นไม่กลัวเขาจะเริ่มขายเราแพงขึ้นหรอ
ไม่กลัวครับพี่เพราะผมก็ตอบปลาร้าเหมือนเดิมครับ
เออ <laughs>